โอ้โห
โอ้โห
ช่วงเวลานับจากนี้ไป
สวัสดีครับ ผมเฮียนกจัดไปครับ จากร้าน TH Big Bike เป็นมือขวาของเฮียตี๋จัดให้ สวัสดีอีกด้วยสำหรับวันนี้เป็นวันหยุดของใครหลาย ๆ ท่านนะครับผมแต่ก็คงไม่ใช่ของนกจัดไป
เอามาสวัสดีครับผมเฮียตี๋จัดให้นะจากร้าน TH Big Bike นะครับวันนี้นะขออนุญาตรีวิวรถเข้าใหม่ 4 คัน
ครับผม
นะ ต่อเนื่องกันไปเลย นะ ร้านเปิดบริการทุกวัน
ใช่ทุกวันเลย
ไม่เว้นวันหยุด
ไม่มีวันหยุดไม่มีวันหยุด
ไม่มีวันหยุดพวกมึงอาจจะซวย
ไม่มีวันหยุด <laughs> ไม่มีวันหยุด
<laughs> ไม่มีวันหยุดอะพวกคุณอาจจะซวย
ใช่ใช่
นะ
ทำจนตัวตายอ่ะ
เอามา ที่อยู่ข้างหน้าผมนี้นะ สายซิ่ง
ใช่
สายสปอร์ต นี่เขาเรียกตัวแข่งในสนามนะ
ใช่
ของคลาส300ของคลาส200 KTM RC 200 ปี
คลาส200
2015 คันที่ 2 นะมาอีกแล้ววัยรุ่นไปเลยเฮีย
<laughs>
ฮ่าเนี่ย
วัยรุ่นวัยรุ่น
มึงนี่ไม่ได้เลย คันที่ 2 นะ Yamaha MT07 นะปี 2016 สีเทาดำ มาพร้อม
สายโดดสายโดด
ท่อ S4 นะคันที่ 3 Ducati 795 ABS ปี 2013 สีแดง นะคันสุดท้ายเห็นเหลืองๆแบบนี้ไม่ใช่แลมโบนะเว้ยเฮ้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
นี่มัน Ducati 796 นะ ABS ปี 2014 สีเหลือง
ใช่ Ducati 796
แลมโบ
โอ้โหแล้วแบบสีแม่งสดมากเลยอะสะดุดตาจริงๆเลยอะ
เฮ้ยโหเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนนะเอามาไล่ที่คันแรก
<laughs> อ่ะ
ตัวนี้ไม่เคยเอามาขาย
ไม่เคยไม่เคย
เคยเอามาขายครั้งหนึ่งแต่ว่าเป็นไอตัว
390
390
ดูเป็นสไตล์
RC 390 เฮ้ยตัวสปอร์ตก็เคย
naked หน่อยปะ อ๋อสปอร์ตเออใช่เราเคยมีตัวหนึ่ง
นะ ตัวนี้ 200 cc ของค่าย KTM นะมาพร้อม เขาเรียกว่ามาพร้อมเอกลักษณ์ที่เป็นโดดเด่นในตัวของเขาเองก็คือโครงถักสีส้ม
ใช่
นะ
จะเน้นเป็นดำดำส้ม
แม็กหน้าหลังสีส้ม สวิงอาร์ม ออกแบบพิเศษ
จะเป็นแบบ มีช่อง
นะ
ไล่เบาไล่เบาไล่เบา แล้วก็ตัวรถโดยรวมเนี่ยจะมีแบบ aerodynamic เยอะ ก็คือมีการเจาะแบบให้ลมผ่านเข้าออกแบบไม่ให้มันปะทะลมอ่ะ
ล่ะ ฮะ แล้วเบาะเขานี่แม่งโคตรสวยอ่ะ นี่เบาะตอนแรกนึกว่าตูดมดนะอันนี้เป็นเบาะ
แต่เบาะ ใช่แต่ก็ ใช่เขาทำเบาะสวยมากเลย KTM เนี่ย
นะ ไฟหน้า โปรเจคเตอร์เนี่ยคุณลองสไตล์ผมดูนะ โคตรโดดเด่นอ่ะ ไฟสูง
แต่ไฟก็สวยนะ
เฮ้ยโห
โห ยสว่าง สว่างมาก
นะ โปรเจคเตอร์แบบซีนอน
ใช่
ขอเสียงหน่อย หนึ่งสูบบิดโคตรติดมือสภาพรถโดยรวมคันนี้ถือว่า
อืม
90 กว่าเปอร์เซ็นต์นะสมบูรณ์พร้อมใช้งานไม่ชนไม่ล้มนะ
ใช่ ไม่ชนไม่ล้ม
ฮะ โซ่สเตอร์ยางได้นะ โอ้โห
พวกประกับนี่มีไฟด้วยนะ
โคตรสวย
ประกับมีไฟเอกลักษณ์อีกแล้วมีไฟโชว์
เอกลักษณ์ของเขาเลยเอกลักษณ์ของเขาเลย นะ โดยรวมถือว่าโอเคสมบูรณ์
โอเคเลย
นะพร้อมใช้งาน
ครับ
นะ ราคาดิ ว่ากันเรื่องราคาดีกว่า
ราคาดีกว่าราคาโจรอ่ะ
นะ 45,000 บาท
45,000 บาท พระเจ้าช่วย แม่งถูกกว่าเวฟอีกเนี่ย
45,000 บาท
5,000 บาทเวฟเงินสดรู้สึกมือหนึ่งจะอยู่ประมาณ 48,000 ใช่ไหม 47,000 48,000นี่แม่งถูกกว่าเวฟอีกอ่ะ
ใช่ <laughs> เรื่องความแรงไม่ต้องบอกใคร นะ KTM Power โอ้โห
ใช่แล้วทรงเขาสปอร์ตด้วยสปอร์ตสวย
นะเอ้าคันที่2เพื่อไม่ให้การเสียเวลา Yamaha MT07 นะปี 2016 สีเทาดำ รถคันนี้ รู้กันอยู่แล้วว่า สายโดด
สายโดดเลยคันนี้
น้ำหนักเบา นะ แล้วก็ท้องหนักมาก
ใช่ท็อกต้นหนัก
มาพร้อมคอฟูป้าย SC Project นะ ยางหลังใหม่ นะท้ายเดิมอยู่
อยู่ครบ
โดยรวมถือว่าสมบูรณ์พร้อมใช้งาน
สมบูรณ์ครับคันนี้
นะสีสัน นะ โอ้โห
โซ่สเตอร์ใหม่กิฟ
แม่ เป็นไง
ไง ใหม่ๆกิฟกิฟ
โอ้โห ไร้ที่ติอะนะ
ไม่กิฟก็บ้าแล้ว
ไม่เท่าไหร่คันนี้ เฮ้ย
<laughs> ก็ผมบอกแล้วว่าใหม่กิฟ
8,900 อ่ะ อ้าวขอฟังเสียงหน่อยเลย
ผมบอกแล้วว่าใหม่กิฟคันนี้
โอ้โห
โอ้ยเป็นไงล่ะ โอ้
โอ้โห
ย
โอ้โห โคตรโหดอะ
โอ้โห
ถูกใจเหรอคันนี้เดี๋ยวขับกลับบ้านเลยวันนี้
เสียงแม่งแบบได้อะได้เรื่องอะ
อ่ะ
ได้เรื่องเลยอะ
นี่ขอไปเบิ้ลหน้าป้อมยามสักสองรอบสองรอบตัดไว้นะ
<laughs> ว่ายาแม่งรู้ แม่งไล่ตีแน่
ไอ้เหี้ย แม่ประกาศบุคคลอันตรายห้ามเข้าหมู่บ้าน
<laughs>
<laughs> อ่ะเอ้ามาคันที่3นะ
เอ้าราคาแม่
ราคา 139,000 บาท
โอ้โห139,000 บาท
สภาพนี้ ไมล์ 8,000 กิโล
ไม่ 8,900
139,000นะ ไม่ซื้อก็บ้าแล้ว
ถูกอย่างกับขี้
นะ เอ้านะ795 ABS ปี 2013 มาพร้อมอุปกรณ์ตกแต่งนะ
โอ้โห เยอะจัด
คือรถไม่ชนไม่ล้มนะแต่ว่าตัวนี้ไม่ใช่เบรกเดิมของเขานะ
ครับ ครับ
ตัวนี้เป็น ปั๊มโบรู้สึกว่าจะเป็นของตัวไทอัมทักตันหรือเปล่านะ
ครับ
ทรงนี้นะก็เลย
ก็คือ เขาชอบแบบเนี้ย
มีรอยสต็อปเปอร์เดิมๆนะ
เดิมๆ
มาพร้อมท่อคู่นะ
ครับ
ติดสติ๊กเกอร์ SC Project แต่จริงๆแล้วท่อทรงนี้เนี่ย
เลียววิน
Leo Win
เลียววิน
นะ
ท่อทรงเลียววิน
ล้อหลัง
ล้อหลังอ่ะนะเปลี่ยนมาอีกไม่ชอบครับเดิมๆ
Scamber
สแคมเบอร์
นะตัวนี้180นะ
ใช่180
ใช่ไหม
ใช่ครับ
สีสันสดใส ถังช่ำๆกันสะบัดพอมี กระปุกแต่ง นะ
กระปุกแต่ง
คัดน้ำมันแต่งนะ
ใช่
ชิวหน้า โอ้โห มีกันสะบัดด้วยว่ะ สุดอ่ะ
ไง สายเสยเขียวไปไง เขียวไปเลย
เอ้ยสายเขียวอ่ะ
สายเขียวเนี่ยอันนี้สายเขียวเขาบอกสายเขียวเลย ปะ
คุณไปเตรียมเขียงไว้เลย
ไปที่บ้านนี้ยังอยู่อย่างนี้พี่มาเอารถเหรอ
<laughs> นะครอบเครื่องแต่งนะ
ครับ
ภาษี65นะ
ใช่
โอ้โห แล้วมันจะสอดมือเข้าไปเปิดยังไง
มันเปิดยากนิดนึงมันมี เขาทำมาแบบพอดีอ่ะ
แล้วกันสะบัดจับทรงนี้ด้วยยังกวนตีนเนี่ยผมบอกให้ นะ
ใช่
ไม้ 16,000
16,000แล้วเนี่ย
ไอ้นี่แต่งคันเร่งแต่ง
คันเร่งแต่ง ประกับแต่ง ประกับแต่งผมบอกเลยเนี่ย ธรรมดาประกับบิดลงล่างอย่างเดียว ไปงานเสียง
พอ
โอ้โหคุณ
คันนี้ 125,000 บาท
125,000 บาทโอ้โห
พอแล้ว นะ สภาพแจ่มๆแบบนี้นะ
ใช่ของแต่งเยอะด้วย
อ้าวคันสุดท้าย
นี่สิ
796 ABS ปี 14 สีเหลือง Lamborghini
ใช่ สวยจริง
นะเขา
บอกเลยสวยจริง
มีแต่เทาแลมโบ
ใช่สะดุดตามากคันนี้
นี่เหลืองแลมโบ ชิวหน้าแต่ง บางคนหน้าตัดลายสวยโครงสีดำกันล้มก็มี พักเท้าหลังดำ
ครับ
ท่อลีโอวิน
ครับ
ล้อโอ้โหดูออกแบบ
ออกแบบสวยแล้วพวกนี้จะมีเกล็ดสีแบบสีฟ้าๆหน่อย เดี๋ยวจะทำเกล็ดมาชิ้นงานคาร์บอนแบบลงเกล็ด
โดยรวมนี่ถือว่าสมบูรณ์พร้อมใช้งาน
สวยอ่ะคันนี้
นะ
สีสะดุดตาเลยอ่ะ ปึ๊บน่ะ
36,000
36,000ถือว่า
ถือว่า
ไม่เยอะ เล็กน้อย
สิวเครื่องโคตรดี service เรียบร้อย
ใช่
พอ
น้ำมันจะหมด
ราคา
ราคา
ที่อื่นขายเท่าไหร่
โอ้โหคันนี้796
ฮาศาสตร์ขายเท่าไหร่เอาฮาศาสตร์ก่อน
ฮาศาสตร์เทียบฮาศาสตร์เลยเหรอ
ฮาศาสตร์ขาย180,000
ฮาศาสตร์ 180,000 189,000
นะ เอาอย่างนี้ 165,000 บาท
165,000 บาทโอ้โห
เป็นไง
เป็นไง
ออกรถ0 บาท
โอ้โหโคตรเล้าเลยราคา
แล้วรถโอ้โหโคตรมีทรงแววโคตรดีนะเอา
เป็นไง
ได้ราคานะ
อ่ะ
100,000 เท่าไหร่ 5,000 บาท
65,000 บาท
125,000
5,000 บาท
บาท
5,000 บาท
130,000
9หรือ5อันนี้
5พอ
5พออ้าว135,000 บาท
คันสุดท้าย
แล้วก็ไปนี่ 45,000 บาท
สนใจเบอร์โทรศัพท์เบอร์ วันนี้ไปก่อนนะถ่ายรูปไม่ทันแล้วมืดเติบแล้วสวัสดีครับ
0628352742